สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับใส่เสื้อตัวนี้อยู่อ่ามีรูปอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เป็นใครอื่นไปไม่ได้นะครับต้องพูดถึง เจ้าของวันเกิดในวันนี้นะครับก็คือ อิซึตะรินะหรือ IzurinaCGM โฟร์ตี้เอท หรือพีรินะหรือ รีนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พวกเราเรียกกันนะครับสรุปก็คืออิซึตะรินะนี่เองนะครับคุณชฮินินของวง CGM โฟร์ตี้เอท นะครับก็ ถือว่าเป็นวันดีเนาะวันวันเกิดของรีนะเนี่ยต้องบอกว่ารีนะเป็น เป็นเขาเรียกว่า ปูชนียบุคคลเลยล่ะ <laughs> ของ โฟร์ตี้เอท Group เลยก็ว่าได้นะครับ โฟร์ตี้เอท Group Thailand ก็จะเล็กไปนะผมว่ารีนะนี่มัน เอ่อความมีความสำคัญมากกับโอ้ โฟร์ตี้เอท Group ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็วันเกิดทั้งทีต้องมาสรุป เรื่องราวต่างๆสรุปผลงานต่างๆของอิซึตะรีนะให้ทุกคนฟังกันก่อนก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะครับก็ สำหรับ รีนะเนี่ยต้องบอกว่าโอ้ผลงานน้องมันตั้งแต่เป็น เอ เค บี โฟร์ตี้เอท แล้วนะครับก็เป็น member ที่ โอ้โหถ้าถ้านั้นในตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยน้องเป็นเจ้าแม่สายวาไรตี้เลยนะครับที่ โอ้ออกรายการอะไรก็เรียกเสียงฮากับผู้คนได้มากมายนะครับแล้วก็มีผลงาน หลักๆเลยก็คือ ที่แบบเชิดหน้าชูตาเลยก็คือการได้เป็น center เพลง REBORN นะครับเป็น เพลงหนึ่งใน ของวง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท นะครับอาจจะไม่ใช่เพลงหลักแต่ก็เป็นเพลงที่ถูกพูดถึงมากมายนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่เป็น signature สัญลักษณ์ประจำตัวของ อิซึตะรินะเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ หลังจากอยู่กับ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท มาเจ็ดปีนะครับน้องก็รู้สึกว่าอยากหาความท้าทายใหม่ๆนะครับก็ พอน้องทราบว่ามีการประกาศว่าจะมีวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เกิดขึ้นที่เมืองไทยเนี่ยซึ่งน้องเคย เคยมาเมืองไทยแล้วในฐานะ member ของ เอ เค บี ครับตอนนั้นก็มาฝึกทหารมาอะไรกันเยอะแยะเลยแล้วน้องก็ประทับใจมากๆนะครับ ก็ทำให้น้องรู้สึกว่าอ่ะเมื่อมีโอกาสมาน้องก็เลยตัดสินใจที่ จะ ย้ายจากการเป็นสมาชิกวง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท มาเป็นสมาชิกวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับในยุคที่ ตอนนั้น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับเพิ่งตั้งไข่กันเลยนะครับก็ ว้าวมากๆนะครับ คือเป็นการตัดสินใจที่ผมมองว่า ทางญี่ปุ่นเขาก็คงช็อกอยู่พอสมควรนะ เห็นเขาบอกว่าเพื่อนรีนานี่แบบตกใจเลยว่าเอ้ยแกคิดอะไรอยู่ทำไมถึงทำเช่นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายน้องก็ตัดสินใจมามาแบบ โอ้ไม่รู้ด้วยว่าหนทางข้างหน้ามันเป็นยังไงนะครับเพราะวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มันยังไม่ได้เกิดขึ้น มันเพิ่งตั้งไข่อะมันยังไม่มีเพลงยังไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วลีน่าเองก็ เป็นคนญี่ปุ่นด้วย แล้วข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่เมืองไทย ต้องโอ้โหปรับตัวเยอะทั้งวัฒนธรรมด้าน วัฒนธรรมต่างๆ การใช้ชีวิตการเป็นอยู่ภาษาอะไรต่างๆโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่น้องก็ ตัดสินใจที่จะมานะครับ แล้วก็ พอมาแล้วเนี่ย อ่า ตอนมา ตอนมาตอนที่น้องมาเนี่ยเขาประกาศ member ซิงเกิลแรกเลยไปหมดแล้วใช่ไหมก็ไม่ทัน ก็มาทันที่ซิงเกิลที่สองนะครับโคอิสรุ Fortune Cookie คุกกี้เสี่ยงทายน้องก็ได้รับเลือกให้เป็น เซบัสึในเพลงนี้นะครับ ก็ว้าวมากๆ แล้วก็มีเพลง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยนะครับ แล้วก็มาซิงเกิลที่สาม ก็ คือโชนิจิ อันนี้น้องไม่มีรายชื่อติดเพลงหลักนะครับ แต่ว่า น้องมีรายชื่อติดเพลงรองก็คือนามิดะเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็มาเป็นเพลง River นะครับ เพลง River ก็ ในอัลบั้มที่หนึ่งของวงน้องก็ไม่มีรายชื่อ ติดเซบัสึนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ ซิงเกิลที่สี่คิมิวะเมโลดี้นะครับ น้องก็ไม่มีรายชื่อติด ซิงเกิลหลักก็คือคิมิวะเมโลดี้นะครับ แต่ว่ามีรายชื่อติดเพลงรองก็คือเพลงหมื่นเส้นทางนะครับ ก็ โอกาสดีเลยนะครับ เพราะว่าเพลงนี้เขาก็มีให้ member ได้ แสดงคอนเสิร์ตกันด้วยนะครับ ก็คือคอนเสิร์ตดีเดย์ที่ผมพูดไปหลายรอบแล้วนะครับ ไปหาตอนเก่าๆดูก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มาซิงเกิลที่ห้า บี เอ็น เค Festival เนี่ย น้องไม่มีรายชื่อติดเพลงหลักนะครับ บี เอ็น เค Festival เพลงรองก็ไม่ติดนะครับ แต่ว่าซิงเกิลที่ห้าเนี่ยมีความพิเศษตรงที่เป็นซิงเกิล เลือกตั้งนะครับ ก็ให้แฟนคลับซื้อซีดีนำโค้ดไปโหวตนะครับ แล้วก็น้องก็สามารถ ติดอันดับในงานเลือกตั้งในงาน General Election ครั้งที่หนึ่งด้วยนะครับ อยู่ในกลุ่ม Under เอ่อ Under Girls นะครับ ก็ทำให้ซิงเกิลที่หก Beginner เนี่ยน้องมีรายชื่อติดอยู่ในเพลงรองก็คือเพลง Kimi no Koto ga Suki Dakara นะครับ ก็ มีบทบาทเด่นใน เอ็ม วี มากๆเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ก้าวสู่อัลบั้มที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ คืออัลบั้มจาบาจา น้องก็ไม่มีรายชื่อติดเพลงหลัก เพลงจาบาจานะครับ แต่ว่าเพลงรอง เพลงเพลง Reborn นะครับ น้องก็มีรายชื่อติดไม่ติดไม่ได้นะ มันเป็นเพลง signature ของน้องนะครับ แล้วโอ้โหเป็น น้องก็ติดเพลงนี้มาแล้วก็เป็น center เหมือนเดิมด้วย ก็ถือว่าเป็น center เป็น member คนแรกเลยมั้งที่ได้เป็น center ทั้งเพลงในเวอร์ชัน ที่ภาษาต้นฉบับแล้วก็ต่างภาษาเป็นภาษาไทยโอ้โหสุดจริงนะครับก็เป็นเพลง แล้วน้องก็ทำได้ดีมากๆจริงๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ตามที่ทุกคนทราบกันดีนะครับก็ มีการตั้งวงใหม่ขึ้นมาคือวง CGM48 นะครับแล้วก็รีนะก็ถูก Official ถูกผู้บริหารติดต่อให้เป็น เชียนินของวง CGM48 นะครับก็ เก็บกระเป๋าย้ายถิ่นฐานอีกแล้วนะครับจากญี่ปุ่นมากรุงเทพจากกรุงเทพตอนนี้ขึ้นเหนือไปเชียงใหม่นะครับก็ โอ้สู้กันพอสมควรนะเพราะว่าตอน CGM48 ตอนนั้นก็แบบยังไม่มีอะไรเหมือนกันน่ะแบกกระเป๋ากลับไปกับออมสองคนนะแล้วก็โดยไม่รู้เลยว่าหนทางข้างหน้าเป็นยังไงแต่ว่า รีน่าเขาสายท้าทายอยู่แล้วนะก็ ชอบเลยนะครับก็ไปนะครับแล้วก็ CGM48 ก็ค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับจนมีซิงเกิลแรกก็คือซิงเกิลเชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกซึ่งรีน่าก็มีรายชื่อติดเซเบสึใน ซิงเกิลนี้ด้วยนะครับแล้วก็ มีเพลงรองด้วยนะครับแล้วก็ พอซิงเกิลนี้ออกมาก็ได้รับ รับความโอ้ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับรีน่า เปิด ทำในฐานะชีนินได้อย่างดีมากๆนะครับแล้วก็มาซิงเกิลที่สอง Melon Juice รีน่าก็ยังคงมีรายชื่อติดเซเบสึเช่นเคยนะครับ เมลอนเพลง Melon Juice นี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้วก็มาซิงเกิลที่สามมะลินะครับซึ่ง เพลงหลักก็คือเพลงมะลิเนี่ยเป็นเพลงที่พิเศษเลยเพราะเป็น original song ครั้งแรกของ forty-eight Group Thailand นะครับซึ่ง รีนะมีส่วนช่วยในการ ทำเพลงอะไรมากมายเลยนะครับถ้าใครไปดูรายการก็จะรู้นะครับแล้วก็ อ่ะน้องก็ยังมีรายชื่อติดเซเวสึอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ มากันที่อัลบั้มที่หนึ่งของวง CGM48 นะครับอัลบั้ม เอ เอ็น Pleasure นะครับก็ครั้งนี้ลีน่าไม่ได้ใส่ชื่อตัวเองลงไปนะครับเพราะว่า อ่าน้องไม่ได้เสียสละให้ใครนะแต่น้องเลือกที่จะถอยลงมาดูว่า เอ่อมาดูในภาพรวมอะว่าเออถ้าน้องถอยออกมาแล้ววงจะเป็นไงเด็กๆจะสามารถทำหน้าที่กันเองได้ไหมนะครับก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ดีนะ ถอยลงมาดูเพื่อดูบริการบริหารจัดการนะครับก็ตามที่นั่นแหละครับซึ่งก็ตามที่ลีน่าลีน่าก็ได้เห็นว่าเด็กๆสามารถสู้ได้โดยที่ไม่มีลีน่านะครับแล้วก็มาซิงเกิลที่สี่มาเอทิกามุกเนะก็เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งที่รีน่าไม่ได้ใส่ชื่อตัวเองลงไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทำหน้าที่บริหารเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ มาซิงเกิลที่ ห้า ล่าสุดนี้นะครับ ก็ซิงเกิล สองห้าหกห้า ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับรีนะก็ ใส่ชื่อลงตัวเองลงไป เป็นเซมบัสึอีกครั้งนะครับ ซึ่งด้วยความที่เป็น original song ด้วยอะไรด้วยนะครับ ไม่ ก็รีนะก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ซึ่งผมว่าแฟนคลับก็คิดถึงแหละ อยากเห็นรีนะแบบ ร้องเต้นบนเวทีแบบจริงๆจังๆอีกสักครั้งอย่างที่น้องหายไปเป็นปีเลยเนาะกับการไม่ติดเซมบัสึนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือ ผลงานทั้งหมดของ IZURINA ใน ในส่วนของเพลงนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากพูดถึงเกี่ยวกับรีนะอีกก็คือ สิ่งที่รีนะมาแล้ว โฟร์ตี้เอท Group Thailand ได้อะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่า รีนะได้มอบอะไรหลาย ๆ อย่างเลย เช่นเรื่องของ การเป็น ไอดอลแบบญี่ปุ่นแท้ ๆ ที่ผมมองว่าถ้ารีนะไม่มาเนี่ย เด็กๆฝั่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าการเป็นไอดอลมันควรจะทำอย่างไรทำตัวอย่างไรใช่ไหมครับ ก็ทำได้ถ้ายุคก่อนหน้านั้นในยุค หก ปีที่แล้วที่ยังมี บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เพิ่งตั้งมาเนี่ย เราก็ได้แต่ดูคลิปว่า เอ เค บี อ่ามีไอดอลรุ่นพี่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราไม่เคยสัมผัสตัวตนจริงๆว่าไอดอลเขาทำยังไงเขาทำตัวยังไงอะไรยังไง แล้วพอรีนะมาเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าเด็กรุ่นหนึ่งของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เขาก็ เขาก็เข้าใจว่าเออไอดอลเขาต้องทำตัวอย่างนั้นอย่างนี้นะ แล้วก็ทำตัว สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้คนในฐานะไอดอลแห่ง โฟร์ตี้เอท Group มาตลอดนะครับ ซึ่ง รุ่น สอง รุ่น สาม ซี จี เอ็ม รุ่น หนึ่ง ซี จี เอ็ม รุ่น สอง หรือ บี เอ็น เค รุ่น สี่ เองก็ได้เรียนรู้จากรีนะ กันแล้วแต่ความใกล้ชิดอ่ะเนาะก็ถือว่า เดินตามรอยรีนะไปเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วรีนะเองก็ ยังมอบในส่วนของ ความท้าทายนะครับ เป็นตัวอย่างในเรื่องของความท้าทายให้แก่ member หลาย ๆ คนนะครับ อย่าง การที่รีนะตัดสินใจข้ามน้ำทะเลมาที่เมืองไทย หรือว่า หรือย้ายไปอยู่ ซี จี เอ็ม อย่างเงี้ย มันทำให้แบบหลายคนแบบกล้าออกจาก safe zone ของตัวเองนะ อย่างออมเขาก็พูดเองในในตู้ปลาเลยว่า เออ ที่ตัดสินใจไปเป็นกัปตันวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ส่วนหนึ่งเขาก็เห็น เขาก็เห็นลีนะเนี่ยแหละที่เป็นต้นแบบนะครับ ก็เลยตัดสินใจย้ายไปรับตำแหน่งกัปตัน นะครับ นอกจากนั้นเมมคนอื่นก็ได้ กล้าคิดกล้าลุยอะไรเนี่ยมาจากลีนะเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ การมาของรีนะเนี่ยมันเหมือนเป็นการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ ไอดอลแห่ง โฟร์ตี้เอท Group เพิ่มอีกหลายคนเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าณเวลานี้ก็ร้อยสิบ เจ็ดคนนะรวมลีนะด้วยเนาะก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ไอดอลของเราเติบโตมาได้ก็เพราะรีนะทั้งนั้นนะครับรีนะมาช่วยสอนร้องสอนเต้นช่วย สอนแนวทางการเป็นไอดอลที่ถูกต้องอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็ต้องบอกว่า มีความสำคัญมากจริงๆนะครับการมาของรีนะมันทำให้หลายๆอย่างเกิดขึ้นจริงๆนะครับอ่ะก็วันเกิดวันนี้ก็ขอให้ รีนะมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนานะครับแล้วก็ ขอให้มีคนรักเยอะๆอยากได้อะไร อยากให้ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เติบโตไปทางไหนก็ขอให้เป็นดั่งใจรีนะทุกประการเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ